เมื่อเมืองทั้งเมืองถูกหลอกมานานหลายปี หญิงสาวคนหนึ่งกลับพบความจริงที่รัฐบาลพยายามปิดบังไว้ทุกวิถีทาง ความลับที่ถูกฝังอยู่ใต้พนมเปญกำลังจะถูกเปิดเผย และเมื่อเธอเลือกที่จะเปิดเผยมันโลกทั้งใบก็ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องราวนี้จะเปลี่ยนความเชื่อของคุณตลอดกาล รุ่งเช้าที่กรุงพนมเปญ แสงแดดยามเช้าทอดผ่านหมอกควันบางๆ เสียงมอเตอร์ไซค์เสียงรถสามล้อเสียงตลาดเช้า ดังก้องทั่วถนนแคบๆ ผู้คนเดินขวักไขว่ถือของพะรุงพะรัง ทุกอย่างดูเหมือนวันปกติ แต่ในอากาศมีบางสิ่งแปลกประหลาด ความเงียบแปลกๆแทรกอยู่ในเสียงจอแจ เหมือนลมหายใจของเมืองเริ่มติดขัด ซรีนักข่าวสาววัย 25 กำลังถือกล้องเดินผ่านถนนด้านหลังวัดโพกต เธอได้รับสายโทรศัพท์จากเบอร์ที่ไม่รู้จัก เสียงปลายสายกระซิบเบาๆว่า ไปที่ตลาดกลางอย่าบอกใคร หัวใจของซรีเต้นแรง มือที่ถือกล้องสั่นเล็กน้อย เธอไม่รู้ว่าทำไมแต่ร่างกายกลับก้าวเดินไปตามคำสั่งนั้น ตลาดกลางแน่นขนาด กลิ่นปลาสดปะปนกับกลิ่นข้าวใหม่และกลิ่นเหงื่อของคน เสียงแม่ค้าตะโกนขายของปนกับเสียงเด็กหัวเราะ แต่ทันทีที่ซารีมาถึงตรงแผงผักเก่าๆ เธอเห็นกลุ่มคนยืนมุงอยู่ ตรงกลางคือชายชรานั่งบนพื้น ใบหน้าซีดเผือดดวงตาเบิกกว้าง ในมือของเขาถือซองจดหมายเก่าๆสีเหลืองซีด เธอค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกก้าว เมื่อชายชราเงยหน้ามอง สายตาของเขาสั่นไหวเหมือนคนที่แบกรับความลับมานาน ความจริง มันอยู่ที่นี่ เขาพูดเสียงแผ่ว ก่อนจะเปิดซองจดหมายนั้นออก เสียงกระดาษเก่าขยับเบาๆ กลิ่นฝุ่นและน้ำหมึกเก่าลอยขึ้นแตะจมูก ในซองมีเพียงภาพถ่ายเก่า ภาพถ่ายที่ถ่ายกลางจัตุรัสพนมเปญเมื่อ 20 ปีก่อน ในภาพนั้นมีคนยืนเรียงเป็นแถว แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนรอบข้างนิ่งงัน คือชายที่ยืนอยู่ตรงกลางในภาพ ใบหน้าของเขาคือคนที่เพิ่งประกาศตนเป็นผู้นำประเทศเมื่อวานนี้ เสียงพูดคุยเงียบลงในทันที มีเพียงเสียงลมหายใจของผู้คนที่เริ่มหนัก ซียกกล้องขึ้น มือของเธอสั่น เธอรู้ว่าภาพถ่ายนี้ อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่คนทั้งเมืองเชื่อมาตลอดชีวิต แสงแดดถูกเมฆหนาทึบกลืนหาย เสียงไซเรนจากที่ไกลเริ่มดังใกล้เข้ามา ผู้คนเริ่มแตกตื่น บางคนตะโกน บางคนรีบหนีออกจากตลาด และในความวุ่นวายนั้น ซรียืนนิ่งอยู่กลางตลาด เสียงกรีดร้องของผู้คนรอบข้างเริ่มแทรกเข้ามาในหู เสียงฝีเท้าวิ่งหนีเสียงของถุงพลาสติก และผักผลไม้ที่หล่นกระแทกพื้น ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันรวดเร็วและสับสน เธอพยายามหายใจลึก แต่กลิ่นคาวเลือดลอยมากับลม เธอหันกลับเห็นชายชราที่ถือซองจดหมายนั้น ตอนนี้เขานอนพับอยู่กับพื้น เลือดซึมออกมาจากหน้าอก ซองจดหมายยังอยู่ในมือเขา หัวใจของซีแทบหยุดเต้น เธอก้มลงคว้าซองจดหมายนั้นไว้แน่น เสียงไซเรนดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ตำรวจ หรือไม่ใช่ เธอไม่แน่ใจ รอบตัวเต็มไปด้วยความโกลาหลแม่ค้าบางคนร้องไห้บางคนเก็บของหนี ชายหนุ่มคนหนึ่งคว้าข้อมือเธอแล้วพูดเสียงสั่น อย่าอยู่ที่นี่รีบไปเถอะพวกเขามาแล้ว ซรีสะบัดมือออก แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรชายหนุ่มก็วิ่งหายไปในฝูงชน เธอกลืนน้ำลายยกกล้องขึ้นบันทึกภาพรอบตัว ภาพของตลาดที่เคยคึกคักบัดนี้เต็มไปด้วยกลิ่นเลือดและเสียงร้อง จากนั้นมีเสียงประกาศจากลำโพงเหนือถนน เสียงผู้ชายพูดช้าและเย็นชา ขอให้ประชาชนอยู่ในความสงบทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐ คำพูดนั้นยิ่งทำให้ทุกคนแตกตื่น บางคนเริ่มตะโกนคำว่าโกหก เสียงดังระงมไปทั่วตลาด สรีมองขึ้นไปบนลำโพงที่ติดอยู่บนเสาไฟ เธอรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องเธอจากที่นั่น ทันใดนั้นเสียงกล้องในมือเธอถูกแย่งไป ชายในชุดดำสองคนโผล่มาจากหลังแผงผัก หนึ่งในนั้นพูดเสียงต่ำ ส่งของนั้นมามันเป็นของต้องห้าม ซีถอยหลัง เหงื่อเย็นซึมออกตามฝ่ามือ เธอพูดเสียงสั่น ฉันเป็นนักข่าวฉันมีสิทธิ์ แต่ยังไม่ทันจบประโยค ชายอีกคนคว้าข้อมือเธอแน่น แรงบีบแข็งเหมือนเหล็ก ข่าวแบบนี้จะทำให้คนเข้าใจผิด เขาพูดพร้อมกับยื่นมืออีกข้างมาหยิบซองจดหมายในมือเธอ ในเสี้ยววินาทีนั้น สรีผลักตัวเองออกสุดแรงแล้ววิ่ง เสียงฝีเท้าสองคู่ไล่ตามมาทันที เธอพุ่งเข้าไปในตรอกแคบๆระหว่างตึกเก่า กลิ่นขยะและกลิ่นควันเครื่องยนต์ตีเข้าจมูก ผนังอาคารชื้นและมีคราบดำจากฝน เธอหอบหายใจแรง เสียงหัวใจเต้นดังในหูเหมือนกลอง แต่ยังคงวิ่งต่อไปโดยไม่หันกลับ ในมือเธอยังถือซองจดหมายนั้นไว้แน่น เมื่อมาถึงสุดตรอก เธอเห็นหญิงชราคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า หญิงชรามองเธอด้วยสายตาที่รู้ทัน หนีไม่พ้นหรอกลูก เธอพูดเสียงเบา แต่ถ้าอยากรู้ความจริงทั้งหมดจงไปที่วัดตะไลพระอาทิตย์ตกพรุ่งนี้ ซีนิ่งไป แต่ก่อนที่เธอจะถามอะไร เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากด้านหลังอีกครั้ง หญิงชรายิ้มจางๆแล้วหายเข้าไปในเงามืด ซีรีบออกจากตรอกขึ้นรถสามล้อที่จอดอยู่ เธอบอกคนขับให้ไปส่งที่สถานีข่าว แต่คนขับหันมามองเธอในกระจก สายตานั้นเย็นชา ที่นั่นไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว เขาพูด สรีขมวดคิ้ว มือเธอยังกำซองจดหมายแน่น เธอรู้แล้วว่าไม่ใช่แค่เรื่องข่าว มันคือสงครามของความจริงที่ทุกคนพยายามปิดซ่อน และเมื่อเธอเงยหน้ามองไปนอกหน้าต่าง เธอเห็นป้ายขนาดใหญ่ของผู้นำประเทศใหม่ รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาดูอบอุ่น แต่ในแววตากลับมีบางสิ่งที่เยือกเย็น เหมือนดวงตาในภาพถ่ายเก่าที่เธอเห็นในตลาดเมื่อเช้านี้ เสียงรถสามล้อแล่นผ่านฝูงชนที่เริ่มรวมตัว ผู้คนตะโกนชื่อของชายในภาพ บางคนถือป้ายบางคนถือรูปถ่าย แต่ในมือของซรีมีหลักฐานที่อาจทำให้ทุกสิ่งพังทลาย เธอรู้สึกได้ว่ามีเงาของใครบางคนตามมา ในกระจกด้านหลังรถสีดำคันหนึ่งแล่นตามไม่ห่าง และในขณะเดียวกันเสียงข้อความในโทรศัพท์เธอดังขึ้นบนหน้าจอมีข้อความเพียงบรรทัดเดียว ถ้าอยากมีชีวิตรอด ห้ามเปิดซองนั้น แต่ซีเพียงมองข้อความนั้นนิ่งๆ ก่อนจะค่อยๆเปิดซองอีกครั้ง และภาพใหม่ที่อยู่ข้างใน คือสิ่งที่ไม่ควรมีใครได้เห็น แสงจากหน้าจอโทรศัพท์ส่องสะท้อนบนใบหน้าสารี มือของเธอสั่นแต่เธอยังคงเปิดซองจดหมายนั้นออก ข้างในมีภาพถ่ายอีกใบ ภาพถ่ายที่ถ่ายจากมุมสูงมืดและดูเก่า เธอเพ่งมองมันอย่างตั้งใจ แต่ยิ่งมองใจของเธอยิ่งหนาวเยือก ในภาพนั้นคือกลุ่มคนในชุดเครื่องแบบ พวกเขายืนเรียงกันอยู่หน้าอาคารหลังหนึ่ง ด้านหลังมีป้ายที่เขียนว่าศูนย์ฟื้นฟูประชาชนพุทธศักราช 2548 แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในกายของสีเย็นเฉียบ คือคนที่อยู่แถวหน้า ชายในชุดสูทคนเดียวกับในภาพก่อนหน้า และข้างๆเขา คือใบหน้าของพ่อเธอ เธอหอบหายใจแรง ภาพในใจย้อนกลับไปในวัยเด็ก พ่อของเธอหายตัวไปอย่างลึกลับ แม่ของเธอไม่เคยพูดถึงเขาอีกเลย แต่ในเอกสารของรัฐพ่อของเธอถูกระบุว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ตอนนี้เธอรู้แล้ว ทุกอย่างคือคำโกหก รถสามล้อหยุดกระทันหัน คนขับหันมามองเธออีกครั้ง เรามาถึงแล้วเขาพูดเสียงเรียบสรีมองออกไปนอกหน้าต่าง ที่นั่นไม่ใช่สถานีข่าว แต่เป็นโกดังเก่าริมแม่น้ำโขง นี่ไม่ใช่ที่ที่ฉันบอก เธอพูด แต่คนขับเพียงยิ้มแล้วชี้ไปข้างหน้า ประตูเหล็กสีสนิมเปิดออกช้าๆ ภายในมีแสงไฟเพียงดวงเดียว และเงาของคนสามคนที่ยืนรออยู่ สรีก้าวลงจากรถ เสียงคลื่นกระทบฝั่งดังเบาๆ อากาศเย็นจัด ทุกก้าวที่เธอเดินเสียงรองเท้า ดังก้องในโกดัง หนึ่งในคนเหล่านั้นพูดขึ้น เธอไม่ควรเปิดซองนั้น เสียงของเขาแหบต่ำแต่ชัดเจน สิ่งที่อยู่ในมือเธอจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของประเทศนี้ สรีเงยหน้ามอง ชายคนนั้นใส่เสื้อโค้ทยาวผมขาวแซมขมับ แต่สายตายังคมและแน่วแน่ แล้วคุณเป็นใคร เธอถาม คนที่ครั้งหนึ่งเคยเชื่อในเขาเหมือนทุกคน เขาตอบ แต่ฉันเห็นความจริงช้าเกินไป เธอขยับมือจับซองจดหมายแน่น ในภาพนั้นมีพ่อของฉันอยู่ด้วย ชายคนนั้นนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนพูดช้าๆว่า ใช่ เขาเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งโครงการนั้น คำพูดนั้นเหมือนมีดที่แทงเข้าใจกลางหัวใจ ไม่จริง ซีพึมพำ ชายคนนั้นเดินเข้าใกล้ เธอรู้ไหมโครงการนั้นคืออะไร ซารีส่ายหน้า ชายคนนั้นหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งจากกระเป๋า เป็นรายชื่อของคนหลายร้อยคน ทั้งหมดนี้คือผู้ที่ถูกลบตัวตน เขาพูดเสียงเยือก รัฐบาลต้องการควบคุมความคิดของประชาชน พวกเขาใช้ศูนย์ฟื้นฟูนั้นเป็นที่ทดลอง และพ่อของเธอคือผู้สร้างระบบนั้นขึ้นมา น้ำตาของซารีไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เสียงคลื่นเงียบลงเหลือเพียงเสียงลมหายใจของเธอ แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร เสียงระเบิดก็ดังขึ้นจากอีกฝั่งของแม่น้ำ แสงเพลิงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า โกดังสั่นสะเทือน ชายอีกสองคนรีบตะโกน พวกมันมาแล้ว ประตูเหล็กเปิดออกอีกครั้ง รถทหารสามคันแล่นเข้ามาอย่างรวดเร็ว ไฟส่องหน้ารถฉายตรงมาที่เธอ ซารีหันกลับวิ่งไปทางประตูหลัง มือยังคงกำซองจดหมายไว้แน่น เสียงปืนดังขึ้นต่อเนื่อง กระสุนเจาะทะลุผนังไม้ ฝุ่นปลิวกระจาย เธอพุ่งเข้าไปหลังลังไม้เก่าๆ หายใจแรงเหมือนจะขาดใจ ชายผมขาวตะโกน เอาเอกสารนั้นไปที่วัดตะไล อย่าให้พวกมันได้มันไป ซารีมองเขาอีกครั้ง ดวงตาของชายคนนั้นเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ก่อนที่กระสุนจะพุ่งเข้ากลางอกเขา เสียงเขาล้มกระแทกพื้นดังสนั่น เลือดไหลนอง ซารีกัดฟันวิ่งฝ่ากลุ่มควันออกไป เธอวิ่งไปตามตรอกเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเศษเหล็ก จนออกสู่ถนนใหญ่ที่มุ่งหน้าไปทางวัดตะไล เสียงไซเรนดังทั่วเมือง ผู้คนแตกตื่นบางคนถือโทรศัพท์ถ่ายคลิป ข่าวลือแพร่กระจายว่า มีความจริงบางอย่างที่รัฐบาลพยายามทำลาย ท้องฟ้าเหนือพนมเปญมืดครึ้ม เมฆดำหนาทึบบดบังแสงอาทิตย์ และในฝ่ามือของซารี คือหลักฐานที่อาจเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของประเทศนี้ไปตลอดกาล เธอหายใจแรง เหงื่อชุ่มไปทั่วร่าง แต่ในดวงตามีเพียงความมุ่งมั่น เธอจะไม่หนีอีกต่อไป เธอจะเปิดเผยทุกอย่าง ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตของเธอเองก็ตาม ขณะที่เธอวิ่งผ่านสะพานเก่า โทรศัพท์ในกระเป๋าก็ดังขึ้นอีกครั้ง เบอร์เดิมที่โทรมาในตอนเช้า เธอรับสายด้วยมือที่สั่น เธอมาช้าเกินไปแล้ว เสียงปลายสายพูด พวกเขารู้แล้วว่าเธอคือใคร เสียงคลื่นกระแทกใต้สะพาน ไฟถนนดับวูบ และในความมืดนั้น มีเงาของใครบางคนยืนรออยู่ตรงปลายสะพาน พร้อมเสียงกระซิบที่แผ่วเบา ยินดีต้อนรับกลับบ้าน ลูกสาวของเขา ลมแรงพัดผ่านสะพานจนเสื้อของซรีปลิวสะบัด เสียงคลื่นกระแทกเสาเหล็กใต้สะพานดังก้องสะท้อน แสงไฟจากเมืองพนมเปญที่อีกฟากของแม่น้ำเริ่มดับลงทีละดวง ราวกับเมืองทั้งเมืองกำลังกลั้นหายใจ ซรีมองไปยังเงาร่างที่ยืนอยู่ปลายสะพาน ชายคนนั้นสูงใหญ่ใบหน้าถูกบดบังด้วยหมวกคลุมศีรษะ แต่เสียงของเขา เสียงที่เธอเพิ่งได้ยินทางโทรศัพท์ ดังขึ้นอีกครั้งอย่างช้าๆและเยือกเย็น ฉันรอเธอมานานแล้วซรี หัวใจของเธอเต้นแรง เสียงเรียกในหูดังก้องราวกับระฆัง เธอก้าวถอยหลังช้าๆ มือยังคงกำซองจดหมายไว้แน่น คุณเป็นใคร เธอถามเสียงสั่น ชายคนนั้นก้าวออกจากเงามืด แสงจากดวงจันทร์ตกกระทบใบหน้าเขา และในเสี้ยววินาทีนั้น หัวใจของซีแทบหยุดเต้น ใบหน้าที่เธอเห็น คือใบหน้าของพ่อ พ่อ เสียงของเธอแทบไม่ออกจากลำคอ เขายิ้มบางๆ แต่แววตาเต็มไปด้วยความเศร้า พ่อไม่ตายอย่างที่พวกเขาบอกลูกเขาพูด พ่อถูกบังคับให้หายไปเพื่อเก็บความลับบางอย่างที่ไม่อาจเปิดเผย สรีก้าวเข้าใกล้หนึ่งก้าว แล้วทำไมต้องหลอกหนู ทำไมต้องทำให้ทุกคนเชื่อว่าพ่อตาย ชายคนนั้นมองไปทางแม่น้ำ แสงไฟสะท้อนในดวงตาเขาเหมือนเปลวไฟที่กำลังจะดับ เพราะถ้าพ่อไม่หายไปลูกคงไม่มีโอกาสได้รู้ความจริงนี้ เขาหันกลับมามองเธอ ในซองนั้น ไม่ใช่แค่ภาพถ่ายแต่เป็นรหัสเข้าระบบเก็บข้อมูลของรัฐบาลเก่า ระบบที่บันทึกทุกการทดลองไว้ทั้งหมด สรีก้มลงมองซองในมือ มือของเธอสั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ รหัสนี้ คือสิ่งที่ทุกคนกำลังล่า พ่อพยักหน้าเบาๆ และมันสามารถทำลายอำนาจของพวกเขาได้ทั้งหมด ก่อนที่เธอจะพูดอะไรเสียงเครื่องยนต์ดังแว่วจากด้านหลัง แสงไฟหน้ารถพุ่งตรงเข้ามาที่สะพาน ชายในชุดเกราะถือปืนวิ่งลงมาจากรถ เสียงตะโกนดังลั่น อย่าขยับ ส่งตัวผู้หญิงนั่นมา ซรีหันไปมองพ่อ เราต้องหนี แต่เขากลับส่ายหน้า ลูกต้องหนีพ่อจะถ่วงเวลาให้ ไม่ หนูจะไม่ทิ้งพ่ออีกแล้ว เธอตะโกน แต่มือของเขากลับผลักเธอไปข้างหลัง แรงมากพอที่จะทำให้เธอล้มลง ไปเธอสรีไปที่วัดตะไลอย่าให้สิ่งที่เราทำมาตลอดสูญเปล่า เสียงปืนดังสนั่น กระสุนพุ่งเฉียดหน้าเธอ ซีรีบลุกขึ้นวิ่งไปสุดสะพาน น้ำตาไหลพรากขณะที่เสียงปืนดังไม่หยุด เธอหันกลับไปเพียงแวบเดียว เห็นพ่อของเธอยืนอยู่กลางสะพาน ก่อนที่แสงไฟจากระเบิดจะกลืนร่างเขาหายไปในควันหนาทึบ สะพานทั้งสะพานสั่นสะเทือน เศษเหล็กและคอนกรีตตกลงในแม่น้ำ ซีวิ่งต่อไปโดยไม่มองกลับ เสียงระเบิดดังก้องในหู แต่ในหัวของเธอมีเพียงประโยคสุดท้ายของพ่อ อย่าให้พวกเขาควบคุมความจริงอีกต่อไป เธอมาถึงฝั่งตรงข้ามแม่น้ำ วัดตะไลตั้งอยู่บนเนินเล็กๆ ท่ามกลางต้นโพใหญ่ ระฆังวัดดังแผ่วเบาในลมกลางคืน เธอเดินผ่านประตูไม้เก่าเสียงบานประตูดังเอียด ภายในวัดมืดเงียบมีเพียงแสงเทียนส่องอยู่ในศาลาเล็กๆ พระชรารูปร่างผอมสูงยืนอยู่หน้าพระพุทธรูป เมื่อเห็นเธอเขาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสงบ ลูกคือซรีใช่ไหม เธอพยักหน้าน้ำตายังไหลไม่หยุด พ่อของลูกบอกให้ฉันรอ พระพูดต่อ และสิ่งที่เขาฝากไว้คือความจริงที่โลกไม่เคยได้ยิน ท่านหันไปหยิบกล่องเหล็กเก่าจากใต้โต๊ะบูชา ในนั้นมีแผ่นชิปเล็กๆ และเอกสารหนาแน่น นี่คือข้อมูลต้นฉบับของโครงการฟื้นฟูประชาชน มันมีทุกชื่อทุกการทดลอง และทุกคำสั่งที่ออกจากรัฐบาล ซรีค่อยๆรับกล่องนั้นมาไว้ในมือ เธอรู้ทันทีว่านี่คือสิ่งที่พ่อของเธอสละชีวิตเพื่อมัน แต่ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไร เสียงประตูวัดก็เปิดออกอย่างแรง แสงไฟฉายพุ่งเข้ามาในศาลา เสียงรองเท้าทหารกระทบพื้นหิน พวกมันตามมาแล้ว พระชรากระซิบหนีไปทางประตูหลังเดี๋ยวข้าจะถ่วงเวลาให้ซรีวิ่งออกไปทางหลังวัด กลิ่นธูปลอยตามลมเสียงระฆังยังดังสั่นสะเทือนในใจ เธอพุ่งผ่านสวนโพข้ามลานวัดไปยังประตูไม้เก่าที่เปิดแง้มไว้ และในขณะที่เธอกำลังจะก้าวออก เสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้ง ข้อความสั้นๆปรากฏบนหน้าจอ ระบบกำลังเริ่มต้นใหม่ใน 30 นาที ถ้าเธอไม่หยุดมันพวกเขาจะลบทุกอย่างรวมถึงชื่อของพ่อเธอซรีชะงัก มองไปยังเมืองพนมเปญที่อยู่ไกลลิบในความมืด แสงไฟจากตึกใหญ่ที่เคยสว่างไสวกำลังดับทีละแห่ง เหมือนหัวใจของประเทศกำลังจะหยุดเต้น เธอกัดริมฝีปากแน่น ยกกล่องเหล็กขึ้นแนบอก และวิ่งลงจากวัดตรงไปยังเมือง แม้จะรู้ว่าเบื้องหน้าคืออันตราย แต่ในใจของเธอมีเพียงความคิดเดียว เธอจะเปิดเผยความจริงทั้งหมดแม้ต้องแลกด้วยชีวิตของตัวเองก็ตาม เสียงฝีเท้าของซรีกระทบถนนเปียกฝนในค่ำคืนที่เงียบงัน เม็ดฝนเริ่มโปรยปรายลงมาจากฟ้า เย็นเยียบแต่ไม่สามารถดับไฟในใจของเธอได้ ไฟแห่งความโกรธความกลัวและความมุ่งมั่น ที่หลอมรวมกันเป็นพลังเดียว พลังของความจริง เมืองพนมเปญในคืนนั้นไม่เหมือนทุกคืนที่ผ่านมา ถนนสายหลักเต็มไปด้วยรถทหารและป้ายประกาศของรัฐบาลใหม่ จอขนาดใหญ่ตามตึกสูงฉายภาพผู้นำคนเดิม เขาพูดด้วยเสียงหนักแน่น ประชาชนทุกคนโปรดเชื่อมั่นในความมั่นคงของชาติ อย่าหลงเชื่อข่าวลือจากกลุ่มต่อต้านรัฐ เสียงนั้นดังไปทั่ว แต่ในทุกตรอกซอกซอยมีเสียงกระซิบอีกแบบหนึ่ง เสียงของคนที่เริ่มตั้งคำถาม เสียงของคนที่เริ่มไม่เชื่อในสิ่งที่ถูกยัดเยียด ซรีซ่อนตัวอยู่ในเงาตึก เสื้อผ้าของเธอเปียกโชก มือข้างหนึ่งถือกล่องเหล็กแน่นอีกข้างจับโทรศัพท์ หน้าจอขึ้นสัญลักษณ์สีแดง สัญญาณเข้าระบบที่พ่อเธอเคยบอกไว้ เธอเหลือเวลาไม่ถึง 30 นาที ก่อนที่ระบบจะรีเซ็ตและลบข้อมูลทุกอย่าง รวมถึงหลักฐานของโครงการฟื้นฟูประชาชน และชื่อของพ่อเธอจะหายไปตลอดกาล ซรีสูดลมหายใจลึก เธอรู้ว่าต้องเข้าไปในอาคารรัฐบาลกลาง สถานที่ที่มีระบบป้องกันเข้มงวดที่สุดในเมือง ที่นั่นคือที่เดียวที่สามารถปล่อยข้อมูลทั้งหมดสู่เครือข่ายสื่อสาธารณะได้ เสียงเครื่องยนต์ดังใกล้เข้ามา เธอรีบหลบเข้าหลังรถเก่า รถทหารแล่นผ่านไปช้าๆ แสงไฟจากไฟฉายส่องกวาดไปทั่วถนน หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เมื่อทุกอย่างสงบ เธอรีบวิ่งข้ามถนนไปยังตึกสูงฝั่งตรงข้าม ประตูทางเข้าหลังสุดของอาคารนั้นเปิดแง้มไว้ เธอรู้ว่ามีคนช่วยอยู่ข้างใน และจริงอย่างที่คิด ชายหนุ่มในชุดเทาโผล่ออกมาจากมุมมืด เขาคือวีระ เพื่อนนักข่าวที่เคยทำงานกับเธอ ซรี ฉันนึกว่าเธอตายแล้ว เขาพูดเสียงเบาแต่สั่น ไม่มีเวลาแล้ว เธอตอบ ฉันต้องใช้เครื่องส่งของศูนย์สื่อในอาคารนี้ วีระพยักหน้า ฉันรู้ทางลับเข้าไปได้จากห้องเก็บเอกสารชั้นใต้ดิน แต่ต้องระวังพวกหน่วยพิเศษอยู่เต็มตึก ทั้งสองวิ่งผ่านทางเดินแคบๆที่มีแสงไฟกระพริบ เสียงฝนด้านนอกยังดังไม่หยุด น้ำหยดจากเพดานตกลงพื้นเป็นจังหวะเหมือนเสียงนับถอยหลังของเวลา เมื่อมาถึงประตูเหล็กบานใหญ่ วีระใช้บัตรผ่านรูดเข้าระบบ เสียงสัญญาณดังติด แต่ประตูไม่ขยับ มันถูกล็อกจากระบบกลาง เขาพูดเสียงดัง ต้องใช้รหัสของฝ่ายความมั่นคงถึงจะเข้าได้ ซรีชะงัก สายตาเธอมองไปที่กล่องเหล็กในมือ พ่อของเธอเคยบอกว่าในกล่องนั้นมีทุกคำตอบ เธอเปิดกล่องออก ข้างในมีแผ่นชิปขนาดเล็ก และแผ่นกระดาษที่เขียนด้วยลายมือ เธออ่านมันช้าๆ บนกระดาษมีตัวเลขหกชุดเรียงกัน เธอพิมพ์มันลงในแป้นรหัสของประตู เสียงติดติดคลิก ประตูเปิดออกช้าๆ พร้อมเสียงกลไกภายในทำงาน อากาศเย็นวูบออกมาจากด้านใน กลิ่นโลหะและฝุ่นเก่าลอยเข้าจมูก ห้องใต้ดินนั้นมืดทึบมีเพียงแสงจากจอคอมพิวเตอร์เรียงรายเต็มผนัง ซรีเดินเข้าไปตรงกลางห้อง เธอเห็นจอหนึ่งเขียนว่า Central Control Memory Reset in 14นาฬิกา52นาที ยังมีเวลาอีกไม่ถึง 15 นาที วีระพูด เธอต้องเสียบชิปเข้าเครื่องกลาง และส่งสัญญาณออกพร้อมกัน เธอพยักหน้า มือสั่นแต่มั่นคง เธอเสียบชิปลงในช่องหลัก หน้าจอขึ้นข้อความ Authentication Required ระบบถามหาเสียงยืนยันตัวตน เธอหลับตาพยายามนึกถึงเสียงของพ่อ คำพูดสุดท้ายของเขาบนสะพาน อย่าให้พวกเขาควบคุมความจริงอีกต่อไป เธอพูดประโยคเดียวกันนั้นออกมาเสียงชัดเจน ระบบตรวจจับเสียงและทันใดนั้น จอทั้งหมดในห้องเริ่มเปลี่ยนสี ไฟสีแดงกลายเป็นสีเขียว คำว่า Access Granted ปรากฏขึ้นกลางหน้าจอ มันได้ผล วีระอุทาน ซรีรีบกดคำสั่ง Broadcast Data ไฟทุกดวงในอาคารกระพริบ เสียงเครื่องจักรทำงานหนักจนพื้นสั่น ในจังหวะเดียวกันนั้น จอขนาดใหญ่ทั่วเมืองเริ่มเปลี่ยนภาพ จากใบหน้าของผู้นำรัฐบาล กลายเป็นภาพถ่ายในซองจดหมาย ภาพของผู้ถูกทดลอง ภาพของพ่อเธอ ภาพของคนที่หายไปนับพันราย เสียงของซรีถูกส่งออกไปพร้อมกันทั่วประเทศ เธอกล่าวเพียงประโยคเดียว นี่คือความจริงที่พวกเขาไม่อยากให้คุณรู้ เสียงผู้คนตามท้องถนนเริ่มร้องตะโกน เสียงโห่ดังสะท้อนจากตึกสูง ทหารบางนายโยนอาวุธทิ้ง บางคนเข้าร่วมกับฝูงชน แต่ในห้องใต้ดิน เสียงประตูเหล็กดังขึ้นอีกครั้ง ชายในชุดดำสี่คนบุกเข้ามาพร้อมอาวุธครบมือ หยุดเดี๋ยวนี้หนึ่งในนั้นตะโกน วีระดึงแขนซีไป ทั้งคู่วิ่งไปทางออกอีกด้าน เสียงกระสุนดังสนั่น กระจกแตกเป็นเสียง ประกายไฟกระจายทั่วห้อง ควันและกลิ่นดินปืนลอยคลุ้ง ซรีหันกลับมองจอครั้งสุดท้าย เห็นภาพพ่อของเธอปรากฏอยู่บนหน้าจอหลัก ก่อนที่ไฟทั้งหมดจะดับลงในทันที เสียงระเบิดสั่นสะเทือนอาคารทั้งหลัง เธอรู้สึกว่าตัวเองถูกแรงกระแทกพัดออกไปนอกห้อง ทุกอย่างกลายเป็นสีขาว เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธออยู่กลางถนน รอบตัวเต็มไปด้วยผู้คน ทุกคนกำลังจ้องมองจอขนาดใหญ่เหนือศาลากลาง ที่นั่นกำลังฉายภาพของเธอ และเสียงของพ่อเธอดังไปทั่วเมือง ประชาชนของข้า ความจริงคือสิ่งที่ไม่มีใครสามารถลบได้ เสียงปรบมือดังขึ้นทั่วทั้งพนมเปญ น้ำตาของซารีไหลอาบแก้ม เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆดำค่อยๆแหวกออก แสงแรกของรุ่งอรุณส่องลงมาบนเมืองที่เพิ่งตื่นจากฝันร้าย แต่ในเงามืดของซอยเล็กๆ มีดวงตาคู่หนึ่งจับจ้องมาที่เธอ ชายในชุดสูทคนเดิม ผู้นำที่เธอเพิ่งเปิดโปง ยืนอยู่เงียบๆพร้อมรอยยิ้มบางบนใบหน้า เขากระซิบกับใครบางคนทางวิทยุ เริ่มแผนที่สองได้เลย และในขณะเดียวกัน เสียงไซเรนลึกลับก็ดังขึ้นทั่วเมือง สัญญาณเตือนภัยที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน เสียงไซเรนค่อยๆเบาลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจของซารีที่สั่นระรัวในความเงียบ เธอยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนที่ยังมึนงงกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ฝนหยุดตกแล้วแต่กลิ่นดินชื้นยังโอนอยู่ในอากาศ แสงอาทิตย์เริ่มส่องทะลุผ่านม่านหมอกเหนือเมืองบนจอขนาดใหญ่ภาพของพ่อเธอยังค้างอยู่ ใบหน้าของเขายิ้มบางๆราวกับกำลังมองลูกสาวอย่างภาคภูมิใจ เสียงบันทึกสุดท้ายดังขึ้นเบาๆ ถ้าเธอได้ยินเสียงนี้ แสดงว่าเธอทำสำเร็จแล้ว อย่ากลัวอนาคตลูกเอ๋ย เพราะความจริงแม้มันจะถูกฝังไว้ลึกเพียงใด วันหนึ่งมันจะหาทางกลับสู่แสงสว่างเสมอ น้ำตาของซารีไหลเงียบๆ เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก และรู้ว่าพ่อของเธอไม่ได้ตายเปล่า เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นจากด้านหลัง วีระเดินเข้ามาพร้อมผ้าพันแผลที่แขน เขายิ้มเหนื่อยๆ เราทำได้แล้วซารี ทั้งประเทศเห็นทุกอย่างแล้ว เธอพยักหน้าใช่ แต่ยังไม่จบ เธอมองไปรอบเมือง เห็นผู้คนกำลังรวมตัวกัน ไม่ใช่ด้วยความกลัวอีกต่อไป แต่ด้วยความหวัง ธงสีขาวผืนเล็กเริ่มโบกขึ้นกลางฝูงชน เสียงตะโกนเสรีภาพ เสรีภาพ ดังสะท้อนข้ามถนน เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลืนทุกความเงียบความกลัวและคำโกหกทั้งปวง ซารีหันไปมองจอครั้งสุดท้าย แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ พ่อค่ะ ความจริงกลับมาแล้ว เธอวางกล่องเหล็กไว้ที่ทางเท้า เปิดฝากล่อง ข้างในว่างเปล่า แต่แสงแดดอ่อนๆที่สะท้อนลงมาในนั้นทำให้มันดูเหมือนมีชีวิต เธอเดินจากไปพร้อมกับฝูงชน เสียงรองเท้ากระทบพื้นถนนดังก้องเป็นจังหวะเดียวกัน เหมือนเสียงหัวใจของเมืองที่เริ่มเต้นอีกครั้ง กล้องแพนขึ้นสู่ท้องฟ้า นกบินผ่านเสาไฟที่หักครึ่ง พระอาทิตย์ขึ้นเต็มดวง และคำสุดท้ายปรากฏบนจอ ความจริงอาจถูกซ่อน แต่ไม่มีวันถูกทำลาย